ต่อกันที่ฟุตบอลในบ้านเรานะครับโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้ครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับบุกไปเฉือนเอาชนะนครราชสีมามาสด้า FC 1-0 ครับ ฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2015 ที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวานนี้ครับ นครราชสีมามาสด้า FC ทีมน้องใหม่ในเสื้อสีส้มครับเปิดบ้านพบกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดเกมนี้เมืองทองส่งเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดาที่กลับมาจากสโมสรอาเมเรียในลาลิก้าของสเปนลงสนามเป็นตัวจริงนะครับ ทีมกิเลนผยองมาได้ประตูชัยในครึ่งหลังนาทีที่ 52 เคลตันซินวายิงไกลนะครับไปติดแผงหลังของทีมสวาทแคสบอลนั้นมาเข้าทางสารัชอยู่เย็นนะครับมิดฟิลด์ทีมชาติไทยสอดเข้ามาแปเข้าไปครับเมืองทองบุกชนะนครราชสีมา 1-0 เก็บ 3 คะแนนประเดิมได้สำเร็จนะครับส่วนเกมที่ราชมังคลากีฬาสถานทีมโอสถสภา M150 เสื้อสีเหลืองนะครับเปิดบ้านพบกับสุพรรณบุรี FC เกมนี้ชลิวชับปุยซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติไทยของสุพรรณบุรีที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนมาให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ นาทีที่ 23 กาเบรียล โอบาโตล่าครับจ่ายให้ชลงทาทองยิงเข้าไปครับจบครึ่งแรกโอสถนำก่อน 1-0 ครึ่งหลังนาทีที่ 53 สุพรรณบุรีมาได้ฟรีคิกตรงฝั่งซ้ายกลางสนามครับก่อนที่เดชาสะอาดโฉมครับจะเปิดเข้าไปให้มาซิโอโรซาริโอโขกเข้าไปครับสุพรรณบุรีตีเสมอเป็น 1-1 จบเกมแบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนนนะครับ ส่วนผลอีก 1 คู่ครับชัยนาทฮอร์นบิลแพ้แบงคอกยูไนเต็ด1-2 ครับ